ที่งานมหกรรมในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่จัดงานมหกรรมสร้างพลังเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุคนพิการผู้ยากไร้จังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่แกรนด์วิวจังหวัดเชียงใหม่นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานมหกรรมสร้างพลังเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุคนพิการผู้ยากไร้จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มเป้าหมายแสดงความสามารถการให้บริการความรู้และการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานของประชาชนการนำนวัตกรรมมาแสดงเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เผยแพร่ผลงานซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้รับบริการตลอดจนระบบบริการและผู้ปฏิบัติงานอย่างยั่งยืนโดยมีนางสาวพลอยพันธ์พลอยทับทิมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเยาวชนประชาชนผู้สูงอายุคนพิการและผู้ยากไร้เข้าร่วมกิจกรรม
ทั้งนี้ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมบรรยากาศบรรยายด้านสังคมสงเคราะห์เช่น การเข้าถึงสิทธิสวัสดิการ กิจกรรมตลาดนัดสังคม และการนำเสนอนวัตกรรมทางสังคม กิจกรรมให้บริการความรู้ด้านสังคมสงเคราะห์ และการบริการด้านสวัสดิการสังคม การจัดบูธกิจกรรมต่างๆ ของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งองค์กรภาคีเครือข่ายและกิจกรรมการแสดงต่างๆ ค่ะ